ขายไม่ได้ ไม่เหมือน ได้แค่ไม่กี่ร้อยเอง
โอ้
ค่อยมีคนมา
บ่ค่อยมีคนเนาะครับเนาะ
จ้ะ แต่มีเลยว่าสงครามเวลา
ครับ ตั้งแต่พุ้นมานี่เงียบมาเลย
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ก็ที่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ปกติ
เออ ปกตินะพี่น้องเด้อ ถ้าดูคลิปกะ มาเที่ยวกันเยอะๆ ครับนะ ให้เหมือนอดีตที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าปลอดภัยนะครับ แม่ค้าก็บอกว่าปลอดภัยนะครับเนาะ
ปลอดภัย
ว่าเปิดได้ 1 อาทิตย์แล้วบ่ เปิดได้
เปิดได้
สัก 2 อาทิตย์แล้วมั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงบ่
ใช่ ใช่
ประมาณอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ครับ คนหน่อยพี่น้อง คนไม่เยอะครับ ปกติแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆ นะครับ เงียบนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอมีคนบ้าง แต่ก็ยังซื้อขายน้อยเนาะพี่น้องว่าเมื่อกี้
ใช่ ยังไม่ค่อยซื้อ
เออ ยังไม่ค่อยซื้อ
บางคนเขาก็ไม่กล้าซื้อหรอก กลัวมันอะไรอะไรเนาะ
ครับ ขอบคุณมากเด้อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะพอมีคนอยู่ ใช่ไหมยาย ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอมีคนบ่ หลานถามเนาะ ศุกร์เสาร์
ธรรมดาก็เงียบ
เงียบเนาะ
ก็ตั้งแต่ข่าวอันนั้นนะ
ครับ
ไปชายแดนไป
ครับ
ก็เริ่มเงียบ
ตอนนี้คนเขากลับมาหมดแล้วเนาะ กลับมาหมดแล้ว
เริ่มทยอยกลับแล้ว
ทยอยกลับแล้ว แต่ก็ยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่ ไม่มีใครกล้ามา เขากลัวไง
โอ้ เขากลัว ว่ามันก็
ถ้ามีสื่ออะไรเงี้ย สื่อแจ้งว่า เออ ไม่มีอันตรายอะไรแล้ว เขาก็คงกล้ามา
เออ เดี๋ยวจะบอกเขาให้นะครับนะ ก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ วัดหลวงปู่สวงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นวัดท่องเที่ยว เอา ยาย ขอบคุณมาก <laughs> ขออนุญาตถามหน่อย มาจากจังหวัดไหนเนี่ย มาเที่ยว
นี่แหละค่ะ
ศรีสะเกษนี่บ่
จ้ะ
โอ้ มาจาก
ภูสิงห์เลยค่ะ เป็นคน
โอ้ ภูสิงห์ <laughs> เอาพี่น้องจังหวัดอื่นมาเที่ยวกันเยอะๆ เด้อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนหลายบ่
มี
บ่มี
มีเยอะ
โอ้ เงียบ
จ้ะ
เปิดมาได้จักอาทิตย์แล้วนี่ อาทิตย์กว่า อาทิตย์หนึ่งเนาะ เปิดมาได้ 1 อาทิตย์แล้วยังเงียบอยู่
เงียบตัวลูก
โอ้
คือวันเสาร์วันธรรมดามีเด็กนักเรียนย่างแน่
โอ้ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็มีเด็กน้อยนักเรียนแน่ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เด้
เสาร์อาทิตย์
พอมีคนบ้างแต่ขายยากบ่
มีแต่บ่หลาย
อ๋อ มีอยู่
แต่ว่าบ่มีเลยมันก็แม่นเนาะ มีประมาณบ่ฮอด 20 30 คนดอก
ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถคนยังน้อยอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารที่ 19 นะครับนะ วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะ บรรยากาศก็ยังเงียบเหงาอยู่ แต่เท่าที่ผมถามแม่ค้านะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่พอมีคนอยู่นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอมีคนครับ แต่วัน จันทร์ถึงวันศุกร์นี่คนน้อยนะครับ คนน้อยนะครับ ร้านค้าก็มีไม่เยอะนะครับนะ ตอนนี้ก็ร้านของฝาก โอ้ นะครับ ของฝาก มีของฝาก มีกระติบข้าวนะครับ นี่ อาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไม้กันสั่นผมพังนะครับนะ หวด นี่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไว้ถ้าตากปลา ตากหมู ตากเนื้อนะครับนะ ตากเนื้อแห้ง นี่ของฝาก วัดหลวงปู่สวงนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะพอมีคนอยู่ ใช่ไหมยาย ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอมีคนบ่ หลานถามเนาะ ศุกร์
ธรรมดาก็เงียบ
เงียบเนาะ
ก็ตั้งแต่ข่าวอันนั้นนะ
ครับ
ไปชายแดนไป
ครับ
ก็เริ่มเงียบ
ตอนนี้คนเขากลับมาหมดแล้วเนาะ กลับมาหมดแล้ว
เริ่มทยอยกลับแล้ว
ทยอยกลับแล้ว แต่ก็ยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่ ไม่มีใครกล้ามา เขากลัวไง
โอ้ เขากลัว ว่ามันก็
ถ้ามีสื่ออะไรเงี้ย สื่อแจ้งว่า เออ ไม่มีอันตรายอะไรแล้ว เขาก็คงกล้ามา
เออ เดี๋ยวจะบอกเขาให้นะครับนะ ก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ วัดหลวงปู่สวงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นวัดท่องเที่ยว เอา ยาย ขอบคุณมาก <laughs> มีขายของฝากเนาะ
จ้า
โอ้ ย่าม สวย สวยๆ พี่น้อง อ่ะ หมวกนะพี่น้อง วัดนะครับ ปลอดภัยนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆ มาเที่ยวกันเยอะๆ ให้เหมือนอดีตก็แล้วกันนะ มาเที่ยวกันหลายๆ ให้เหมือนอดีตที่ผ่านมา เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในวัดจักหน่อย หวาดเสียวพี่น้อง ขอชมหน่อยนะครับ ชูชิ ชูชิ <laughs> ของฝากพี่น้องนะ มาเที่ยวกันเยอะๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปลอดภัยเด้อ วัดหลวงปู่สวงนะครับ ช่วงนี้ก็คนน้อย จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ คนน้อยใช่ไหมครับ
ใช่
เนาะ
คนน้อยมากเลยค่ะ
ช่วงยิ่งเป็นช่วงนี้ด้วย
เนี่ย กัดไหมนี่
ถ้าโดนนะคะกัดแน่
โอ้ย ศุกร์ อุ้ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะ พอมี
ก็แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ขายไม่ได้ ไม่เหมือน ได้แค่ไม่กี่ร้อยเอง
โอ้
ค่อยมีคนมา
บ่ค่อยมีคนเนาะครับเนาะ
แต่มีสง มีเลยว่าสงครามเวลา
ครับ ตั้งแต่พุ้นมานี่เงียบมาเลย
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ก็ที่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ปกติ
เออ ปกตินะพี่น้องเด้อ ถ้าดูคลิปกะ มาเที่ยวกันเยอะๆครับนะ ให้เหมือนอดีตที่ผ่านมากันแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าปลอดภัยนะครับ แม่ค้าก็บอกว่าปลอดภัยนะครับเนาะ
ปลอดภัย
ว่าเปิดได้ 1 อาทิตย์แล้วบ่ เปิดได้
เปิดได้
สัก 2 อาทิตย์แล้วมั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงบ่
ใช่ ใช่
ประมาณอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ครับ คนหน่อยพี่น้อง คนไม่เยอะครับ ปกติแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆ นะครับ เงียบนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอมีคนบ้าง แต่ก็ยังซื้อขายน้อยเนาะพี่น้องว่าเมื่อกี้
ใช่ ยังไม่ค่อยซื้อ
เออ ยังไม่ค่อยซื้อ
บางคนเขาก็ไม่กล้าซื้อหรอก กลัวมันอะไรอะไรเนาะ
ครับ ขอบคุณมากเด้อ พี่ ไปพี่น้อง มาเที่ยวกันเยอะๆ มาเที่ยวกันเยอะๆ เนี่ย โอ้ พอมีนักท่องเที่ยวมากบ้าง เนี่ย เดี๋ยวผมถาม ขออนุญาต มาจากจังหวัดไหนครับ ขออนุญาตถามหน่อย มาจากจังหวัดไหนเนี่ย มาเที่ยว
นี่แหละ
ศรีสะเกษนี่บ่
จ้ะ
โอ้ มาจาก
ภูสิงห์เลยค่ะ เป็นคน
โอ้ ภูสิงห์ <laughs> เอาพี่น้องจังหวัดอื่นมาเที่ยวกันเยอะๆ เด้อ ภูสิงห์ นี่ โอ้ ใครมักพี่น้องนี่ มักแบบเครื่องรางของขลังมาเนี่ยนะ เครื่องรางของขลังวันนี้ก็มาได้ เนี่ย เยอะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาชมข้างในนิดนึง นิดนึง แล้วจะพาดูตลาดนิดนึงก็โอเค พัฒนา นี่ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์นะครับเด้อ จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวพาชม เงียบนะครับ เท่าที่ถามแม่ค้านะครับ ถามแม่ค้า แม่ค้าก็บอกว่าปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย มาเที่ยวกันเยอะๆ นะครับนะ มาเที่ยวมาทำบุญกันเยอะๆ พี่น้องนะครับนะ สำหรับวัดไพรพัฒนา แต่ผมมองหานักท่องเที่ยวก็ประกอบกับมื้อนี้เป็นวันอังคารนะครับ เป็นวัน ใครที่ชอบตัวเลขนะครับนะ ก็มาหาตัวเลขได้นะครับนะ เนี่ย ชุดไทยเฮาก็ซื้อถวายนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับนะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับเด้อ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัย นี่นะครับ มาทำบุญได้นะครับนะ นี่ จุดนี้ก็ นี่ ใครที่ชอบตัวเลขนะครับนะ ก็มาได้ นี่ นั่น ตรงนั้นก็จุดธูปนะครับ จุดธูป นักท่องเที่ยวนะครับ ผมถามเมื่อกี้ก็มาจากอำเภอภูสิงห์ครับนะ ผมก็อาจจะแปลกๆแหน่จักหน่อย เพราะว่า <laughs> ผมใส่กางเกงขาสั้น ชุดกีฬามาพี่น้อง มันอยู่บ่ไกลนะครับ ปกติผมก็ขายของอยู่นี่แหละ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่งอยู่นี่นะครับนะ ผมเข้ามาเรื่อยนะครับนะ นี่จุดนี้ก็ถ่ายรูปได้ เป็นเกวียนนะครับ เกวียน ผมเกิดทันนะครับ นี่ผมนิดหน่อยอยู่ ประมาณ 7-8 ขวบนะครับ บ้านเก่าอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยเนี่ย บ้านเก่าผมเนี่ยก็เกิดทันนะครับเนี่ย เขาจะใช้วัวนะครับ แถวบ้านผมเนี่ย วัวสองตัวเนี่ย บ้านเก่า เกวียนนะครับ โอ้ย ใหญ่อยู่พี่น้อง ผมเห็นผมก็จำได้คลับคล้ายคลับคลานะครับ ว่า ผมอายุ 7-8 ขวบนะครับนะ ผมมาเบิ่งคักๆ แล้วมันใหญ่เลยพี่น้องนะ แต่ก็หนักอยู่นะ นี่ ขึ้นไปไหว้ก็ได้พี่น้องนะครับนะ เขาเรียกเป็นหลังหมดนะครับ เกวียน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ บรรยากาศ บรรยากาศยังเงียบๆ อยู่นะครับ นี่จุดนั่งเล่นนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนี่ ตัวนี้มีปลาคาร์ฟมั้ง ยังเหลือบ่เนาะ อ๋อ ยังมีอยู่ ปลาคาร์ฟ ปลาสวยงาม นี่ ร่มเย็นดีนะครับเด้อ เป็นตามานั่งพักผ่อนหย่อนใจดี เงียบสงบดีนี่ครับ นี่นั่งได้หมดนะครับนี่ นั่ง แล้วก็ขึ้นไปไหว้นะครับ ขึ้นไปไหว้ นี่ ขึ้นไปไหว้หลวงปู่นะครับนะ อดีตนะครับนะ เคยบอกหลวงปู่ไว้นะครับนะ ถ้าถึงแสนซับสไครบ์ก็จะมาเอาไข่มาถวาย มันก็ถึงนั่นแหละนะครับนะ ผมก็เลยได้เอาไข่มาถวายหลวงปู่นะครับนะ ผมก็มีความผูกพันพอสมควรสำหรับวัดหลวงปู่สวง เพราะว่าผมอยู่ใกล้นะครับนะ เมื่อก่อนผมก็มาขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่ง ซอยญาติอยู่ตลาดนะครับนะ เมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้มาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้มาแล้ว หลังจากไหว้เสร็จนะครับนะ หลังจากไหว้เสร็จ เดี๋ยวผมเอาปกคลิปก่อนนะ นี่ เดี๋ยวอยู่นี่ นี่ เห็นยอดพอดี เอากลับมานี่ครับ ปิดทองนะครับ ปิดทอง ฝังลูกนิมิตหมู่นี้นะครับนะ เพื่อทำบุญนะครับนะ เพื่อบูรณะวัดก็แล้วกันนะครับนะ นี่คือจุดอีกจุดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเช่าพระเช่าหยังนะครับ ก็อยู่ด้านนั้นนะครับนะ อยู่ด้านทางทิศตะวันตกนะ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับนะ ผมใส่หมวกอยู่พี่น้อง แต่ผมก็บ่ได้ขึ้น ไกล นะพี่น้องอยากได้เสื้อนะครับ หรือว่าของชุดไทยผ้าไหม หรือว่าเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ก็มาจุดนี้ได้นะ มาจุดนี้ได้นะครับนะ วันหยุด วันเสาร์อาทิตย์มื้อนี้นะครับ มาได้ มาท่องเที่ยวกันเยอะๆ พี่น้องนะครับ เชิญชวนนะครับ พี่น้องทั่วประเทศไทยก็แล้วกัน ทั่วโลกก็แล้วกันนะครับ มาเที่ยววัดไผ่กันเยอะๆ นะพี่น้องเด้อ ปลอดภัยดีนะครับ แม่ค้าแม่ขายกะถามหาอยู่นะครับ โอดครวญอยู่นะครับนะ ขายยากนะครับนะ นักท่องเที่ยวกะเริ่มเบาบางนะครับนะ มากันถามแม่ค้าให้แล้วเมื่อกี้นะครับ ยังเงียบอยู่นะครับนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอมีคนนะครับ แต่ก็ขายยากอยู่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ พอมีคนแต่ก็ขายยากนะครับนะ ส่วนมื้อนี้เป็นวันราชการวันหยุดนะครับ วันอังคารนะครับที่ 19 ก็เลยเงียบๆ เนี่ยพี่น้อง ผมมาอัปเดตวัดไพรพัฒนานะครับ วัดไผ่ปลอดภัยดีนะครับนะ มาท่องเที่ยวกันเยอะๆ นะครับนะ ให้เหมือนอดีตที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปทางพุ้น ส่วนมากก็มีแต่นักเรียนนักศึกษานะครับ มานะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ประกอบกับมื้อนี้เป็นวันราชการนะครับ วันอังคารที่ 19 นะครับ ก็เลยเงียบแน่นะครับนะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยพอมีนะครับนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่พอมีคน แต่ผมถ่ายข้างในไปเยอะแล้วนะครับ ยายถามเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนหลายบ่
มี
บ่มี
มีเลย
โอ้ เงียบ
จ้า
เปิดมาได้จักอาทิตย์แล้วนี่ อาทิตย์กว่า อาทิตย์หนึ่งเนาะ เปิดมาได้ 1 อาทิตย์แล้วยังเงียบอยู่
เงียบตัวลูก
โอ้
คือวันเสาร์วันธรรมดามีเด็กนักเรียนย่างแน่
อ๋อ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็มีเด็กน้อยนักเรียนแน่ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เด้
เสาร์อาทิตย์
พอมีคนบ้างแต่ขายยากบ่
มีแต่บ่หลาย
อ๋อ มีอยู่
แต่ว่าบ่มีเลยบ่แม่นเนาะ มีประมาณบ่ฮอด 20 30 คนดอก
พี่น้องมาสัมภาษณ์แม่ค้ากันด้วย เงียบ เอ๊ะ แต่ปลอดภัย อ้าว ขายของจ้า ขายของ
ถามได้
ขายของเลย
ขายของ
มาเที่ยวได้ปลอดภัยเป็นบ่
ก็คิดว่าจังซั่น
คิดว่า
จังซั่นน่ะ คิดไว้นะ
ปลอดภัยพี่น้อง ปลอดภัย มากันเยอะๆ นะครับ นี่ เมื่อก่อนผมขายอยู่นี่ วันนี้หยุด เมื่อก่อนขายอยู่นี่พี่น้อง เข้ามาอยู่ทางด้านทิศตะวันออกสุดนะครับ อยู่ขวามือร้านแรกพอดี นี่ มื้อนี้ยายเลย น้องพ่อผมนะครับ หยุดนะ ก็เลย